หยิบเอาไปแบบนี้ นี่เอ้ย หยิบถือไปเอาไปกินที่นู่น ถอยไปกินที่บ้านนู่นที่ ถอยเก็บถอย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ นะครับขอบคุณคุณแม่ ยายไหมนะครับจากฮ่องกง เมย์หันหน้ามานี่ก่อนครับ เมย์จ๋า เมย์จ๋า ขอบคุณหรือยังครับ ขอบคุณคุณแม่ยัง อ๋อคุณแม่ยายไหมจากฮ่องกงครับ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกขอบคุณ นะครับทุกความรักขอบคุณทุกความเอ็นดู
ขอเชิญพี่น้องชาวช้างพร้อมฟังตรงมาช้างหางเสียงนะครับขณะนี้
นะครับขอบคุณทุกความเมตตานะครับแม่ยายไหม นะครับจากฮ่องกงนะครับ
จะได้ดำเนินการ
แม่จ๋า แม่จ๋าคนช่วย
มอบ
อร่อยไหม
ถุงยังชีพและมอบอ้อย
อร่อยไหมครับ
ให้กับพี่น้องชาวช้าง
ขอบคุณนะครับ
โดยคณะ หลวงพ่ออลงกร
สวัสดีครับ
หลวงพ่ออลงกตวัดพระ